การขจัดความยากจนและการพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายก็คือการแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าแต่ละครัวเรือน โดยมีการจัดการแบบบูรณาการหลายภาคส่วน มาดำเนินการจัดตั้งทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยง ตรวจสอบจัดเก็บข้อมูล ที พี แมป วิเคราะห์ครัวเรือนยากจนในแต่ละหมู่บ้าน เพื่อรับทราบปัญหาและให้การสนับสนุนให้ครอบครัว มีการวางแผนหรือแก้ปัญหาความยากจนของแต่ละครัวเรือน ให้ตรงตามสภาพปัญหาที่แต่ละครอบครัวกำลังเผชิญ
เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งน่ะมีรายได้ประมาณกี่บาท
ประมาณสี่พัน
ครัวเรือนเรามีจักคน
สองคนค่ะ
มีหนี้นอกระบบไหมครับคุณแม่
มีเงินล้านสองหมื่นค่ะ
อ่าบ้านเนี้ยเราอยู่กันสองคนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อรายได้ก็จะมาจากคุณพ่อขับวินเป็นหลัก แสดงว่าความต้องการหลักๆของเราคืออยากจะพัฒนาตัวเอง
อยากจะพัฒนาตัวเองส่งเสริมทางด้านอาชีพค่ะ
เคยทำร้านเสริมสวยอยู่ที่ชุมแพมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ณ ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลยค่ะ ด้วยที่ว่าเราก็ไม่มีต้นทุน มันก็คือความฝันของเราเนาะ ก็อยากจะมีจุดนั้น
เพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายเข้าถึงความต้องการพื้นฐานทั้ง ห้า มิติ ในด้านความเป็นอยู่ รายได้ การเข้าถึงบริการภาครัฐ การศึกษา สุขภาพ ข้อมูล ที พี แมป จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการวางแผน และการแก้ปัญหาของแต่ละครัวเรือนได้อย่างตรงจุด
หลังจากที่ไปรีเอ็กซเรย์แล้วก็จะเหลือครัวเรือนที่เป็น ที พี แมป เก้ารายค่ะ แล้วก็ครัวเรือนเปราะบางอีกก็ สี่สิบสอง ราย
แผนก็คือเราก็มีการคุยคุณมูลว่าเราจะวิเคราะห์ก่อนนะคะว่า แต่ละครัวเรือนมีสภาพปัญหาความต้องการอย่างไร ภายใต้ห้ามิติก็คือหนึ่งเรื่องของอ่าสภาพสุขภาพทางด้านร่างกายใช่ไหมคะสองด้านที่อยู่อาศัย ด้านของรายได้หนี้สิน
ก็จากการที่ชุดปฏิบัติการตำบลของอำเภอคอนสารนะครับได้ลงไปตรวจสอบข้อมูลนะครับครัวเรือนเป้าหมายเนี่ยก็พบว่าปัญหามิติด้านรายได้เนี่ยมามาเป็นลำดับที่หนึ่งมิติที่รองลงมาก็คือมิติด้านความเป็นอยู่ ส่วนมิติที่สามก็คือมิติด้านสุขภาพเราก็ได้บูรณาการทุกภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหน่วยงานต่างๆท้องถิ่นก็คือทางองค์การบริหารส่วนตำบลทางเทศบาลตำบลนะครับทั้งเก้าแห่งแล้วก็ทางท้องที่ก็คือท่านผู้นำหมู่บ้านท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ภาคประชาชนนะครับก็ก็ได้มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะร่วมช่วยเหลือให้พี่น้องชาวคอนสารของเราเนี่ยที่ประสบปัญหาเดือดร้อนในมิติต่างๆเนี่ยได้ได้มีความเป็นอยู่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
นายอำเภอนายอำเภอก็มาขุดห้องขุดหยังให้ทุกอย่างผักเลยค่ะหอมแล้วก็ผักชีผักแตงแล้วก็พริก แล้วก็กะหล่ำให้ทุกอย่างอยู่ เกษตรให้นะคะก็ดีขึ้นได้
หนูแต่ก่อนเป็นลูกจ้างเสริมสวยอยู่ที่อำเภอชุมแพค่ะ หลังจากมีภัยโควิดเข้ามาเราก็ ตกงาน ตอนนี้ทางอำเภอทางคณะกรรมการต่างๆ ก็ได้มาช่วยในการ ส่งเสริมอุปกรณ์ให้เรามีอาชีพค่ะ หลังจากนั้นมาเราก็มีอาชีพแล้วทางครอบครัวของเราก็มีความสุข มีรายได้เพื่อต่อเติมบ้านค่ะ
ข้อมูล ที พี แมป นี่ก็เป็นข้อมูลที่ผ่านการพิจารณาอาศัยหลักเกณฑ์ข้อมูลของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐร่วมกับข้อมูลจปทนะฮะเมื่อมาถึงมือเราเนี่ยนะฮะอย่างแรกก็คือต้องการการตรวจสอบความถูกต้องโดย การตรวจสอบความถูกต้องที่ที่ดีที่สุดก็คือส่งลงไปให้กับหมู่บ้านชุมชนนะครับเขาได้ตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่ามันก็มีคนจนที่ไม่ปรากฏใน ที พี แมป อีกของชัยภูมิเนี่ยก็รวม ปีหกสี่ก็ประมาณสักหมื่น หมื่นหกพันกว่าครอบครัวนะฮะนี่มาปีหกห้าเนี่ยก็มีเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเก้า ครอบครัวที่เป็นข้อมูลใหม่สิ่งที่ ที พี แมป ดีก็คือสามารถทำให้เราวิเคราะห์เจาะลึกลงไปได้ว่าครอบครัวนี้มันมีปัญหาเรื่องอะไรเป็นหลักมีอยู่ห้าด้านเนี่ยมันด้านไหนบ้างมันจะต้องแก้แก้ยังไงต้องขอบคุณนะฮะชุดปฏิบัติการตำบลลงไปช่วยกันคือผมมองว่าเรื่องเรื่องความยากจนมันมีสาเหตุทั้งนั้นแหละแล้วผมเชื่อว่าคนจนเนี่ยเขามีความเก่งอยู่นะหน้าที่ของพวกเราคือต้องไปหาความเก่งความเข้มแข็งเขาให้เจอนะฮะแล้วผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการให้โอกาสมนุษย์ให้มนุษย์ได้เข้าถึงโอกาสถ้าเราช่วยกันให้เขาเข้าถึงโอกาสเหล่านั้นเนี่ยสนับสนุน เขาเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขใจในการการทำงานนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะในการช่วยพี่น้องเรานะฮะให้เข้าถึงโอกาสให้เขาสามารถลืมตาอ้าปากได้ครับ